โครงการนี้ดีเป็นโครงการที่ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ปกครอง มีแต่ได้กับได้อะค่ะ
แต่ละวิชาเนี่ยมันถ้าไปสมัครเรียนเองเนี่ยมันแพงมากนะคะ แต่ว่าคุณครูแล้วก็ที่เนี่ยเปิดสอนให้ฟรีดีค่ะ
เรียนฟรีนะคะ อันนี้เน้นย้ำนะคะ ไม่หลายๆคนบอกว่าอ๋อมีค่าใช้จ่ายหรือเปล่า ไม่มีนะคะ เป็นโครงการที่ฟรีเพื่อเด็กๆโดยเฉพาะเลยทีเดียว สนใจก็แวะเวียนมาได้เลยค่ะ
รู้สึกว่าคุณครูเนี่ยมีเทคนิคใหม่ๆที่แตกต่างจากที่โรงเรียนหนูเรียนค่ะ
หนูรู้สึกว่าหนูได้ความสามารถเยอะขึ้น แล้วก็ได้ความรู้เยอะขึ้น ได้เพื่อนใหม่ ๆ แล้วก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับสังคมใหม่ ๆ ด้วยค่ะ
ก็สอนดีมากนะครับ ให้เทคนิคใหม่ๆตลอด ทั้งการเรียนนะครับ
สวัสดีค่ะ ก็ ครูตุ่นนะคะ พัฒพิชาเมธากรเจริญนะคะ ครูสอนพิธีกรและการสื่อสารนะคะ ครูเคยเป็นอดีตผู้ประกาศข่าวนะคะ แล้วก็เป็นพิธีกรหลายรายการค่ะ โครงการ TO BE NUMBER ONE นะคะ ศูนย์เพื่อนใจนะคะ เรามีทั้งหมด ห้า สาขาด้วยกันนะคะ มีที่นี่ที่กำลังอยู่นี่คือ เดอะมอลล์งามวงศ์วาน อันนี้จะอยู่ชั้น เก้า นะคะ แล้วก็มีที่ Paradise Park ชั้น สาม นะคะ ครูจะเข้า สอง ที่นี่นะคะ แล้วก็มีอีก สาม ที่นะคะ มีที่ Future Park รังสิตนะคะ มี Fashion Island นะคะ แล้วก็ที่เปิดใหม่ที่หนึ่งก็คือ เดอะมอลล์บางแคค่ะ ก็เรียกว่าครบทุกโซนเลย เด็กๆใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลยค่ะ เด็กๆที่สนใจนะคะที่จะเข้ามาที่ศูนย์เพื่อนใจนะคะ เริ่มตั้งแต่ แปด ขวบนะคะ ไปจนถึงระดับมหาวิทยาลัย ยี่สิบสี่ นะคะ ก็จะมีกิจกรรมหมุนเวียนหลากหลายเลยทีเดียว แต่ละศูนย์ก็จะมีกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ก็จะมีทั้งในเรื่องของวิชาการนะคะ เรียนภาษาก็ได้นะคะ เรียนได้เลยนะคะ ไปดูตามตารางเรียนได้ หรือเด็กๆที่ชอบการแสดงนะคะ หรือว่าชอบการพูดแบบครูเนี่ยนะคะ ก็เรียนพิธีกร เรียนเอ่อ เดินแบบบุคลิกภาพ การแสดง ร้องเพลง ดนตรี มีครบเลยค่ะ
สามสามสามเดินเดินเดิน speed มีหนึ่งสองสามสี่ห้าเดินสาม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 เดินให้ครูนะทำไมถึงต้องเดิน เดินก็คือเหมือนเวลาเราจับจังหวะหายใจเข้าหายใจออก เวลาที่เราพูดนะคะ ทุกครั้งที่เราพูดนะคะ พูดเร็วพูดช้าจังหวะของมันก็เหมือนกับการเดินนะลูก
ก็ได้ฝึกพูดฝึก present แล้วก็เอามาใช้ได้จริงกับในโรงเรียนครับ สนุกแล้วก็น่าเรียนรู้ครับ
การที่มาเรียนที่นี่ก็จะได้ความสามารถเยอะขึ้นค่ะ
คุณครูก็สอนแบบว่าสนุกมากเลยค่ะ นักเรียนก็รู้สึกจอยไปกับการเรียนด้วยค่ะ
คือรู้สึกว่าเราโชคดีจังเลยอะเราได้มาอยู่ กับโครงการ To be number one ซึ่งแบบ คือโครงการเขามุ่งพัฒนาให้เด็กมีความสามารถเหมือนหาตัวเองให้เจอ คือตรงนี้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับเด็กมากเลยค่ะ
ครูมองว่าผู้ปกครองรู้สึก happy นะคะ รู้สึกมีความสุขนะคะที่ เด็กๆได้มีโอกาสที่จะมีกิจกรรมตามแต่ที่เขาถนัดหรือว่าเขาชอบนะคะ มุมมองของผู้ปกครองครูเชื่อแน่ว่าเด็กๆได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ เด็กบางคนมาจากการที่พูดไม่ได้เลย ไม่ไม่ไม่กล้าแสดงออกไม่กล้ายืนหน้าชั้นประมาทแต่ว่าเขาพัฒนาการดีขึ้นนะคะ ผู้ปกครองก็รู้สึก happy ค่ะ
แม่ว่า จากที่พาน้องมาเรียนนะคะ ดูดูการเรียนการสอนดูสถานที่เจ้าหน้าที่แล้วก็บุคลากรหรือว่าวิธีวิถีวิธีการสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ว่า โอเคอะ <chuckles> แม่โอเคเลยแหละเพราะว่ามันมันได้หลากหลายวิชา มากๆก็ดูพัฒนาการเขาพัฒนาการดีขึ้นหลายอย่างค่ะ
ความภูมิใจของครูก็คือความสำเร็จของหนูในทุกๆวันที่ที่ครูเห็นในทุกๆครั้งที่มาเรียนแล้วมันดีขึ้น เหล่านี้ครูรู้สึกภูมิใจทั้งนั้นเลยค่ะ
สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะคะที่รู้สึกว่าอยากจะพัฒนาตัวเองในหลายๆด้านค่ะ ในที่ TO BE NUMBER ONE นี้นะคะ ก็มีการสอนฟรีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อย่างตัวหนูนะคะก็มีพิธีกรมีเต้นมีคณิตศาสตร์ค่ะ หนูก็รู้สึกว่าคุณครูสอนดีมาก เพื่อนๆก็น่ารักค่ะ อย่าลืมมากันนะคะที่ TO BE NUMBER ONE เดอะมอลล์งามวงศ์วานค่ะ
มาเรียนที่นี่ได้ความรู้กลับไปแน่นอนค่ะ
มาเรียนกันเยอะๆนะครับ